นี้เลย
ใช่
ในภาพเนี่ยที่มีการเผยแพร่ไว้ TikTok นะฮะนี่เขาบอกเป็นเศรษฐีของหมู่บ้าน คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเป็นไปได้ยังไง ด้วยความเคารพไม่ได้ไปเหยียดหรืออะไรบางคนบอกจริงเหรอ
อืม
แล้วทำไมคนรวยเขาแต่งตัวกันอย่างเงี้ย เคยได้ยินคำว่าผ้าคีริ้วห่อทองไหม รวยแล้วไม่ต้องอวดคุณผู้ชมเชื่อไหมภาพนี้ภาพเดียวอ่ะคนดู4.5
อืม
ล้าน แล้วเข้าใจว่าคืนนี้น่าจะทะลุไป5 ล้าน6 ล้าน ปรากฏว่าหลังจากนั้นหลายคนบอกจะไม่เชื่อนะฮะว่าคุณลุงคนนี้เป็นคนรวยทีมข่าวอมรินทร์ทีวีต่อสายคุยกับคุณสุทัศตาเป็นคนในพื้นที่แกเปิดของชำนะครับอยู่ที่หมู่บ้านกุดนาแก้วอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษแกยืนยันว่าจริงฮะลุงคนนี้รวยมากเพราะว่าบ้านแกมีรถเก๋งกับรถกระบะ 3-4 คันแล้วก็เป็นคนรวยประจำหมู่บ้านแกเป็นคนน่ารักมากคือแกจะพาหลานแกออกมาซื้อของแล้วเป็นคนใช้ชีวิตสมถะคนในหมู่บ้านหรือบางคนต่างถิ่นเห็นลุงโทษทีนะ